วันนี้มาชมสร้อยคอ 10 บาทกันนะคะ แบบที่ 1 ค่ะลาย 8 เสากลมค่ะสำหรับเส้นนี้นะคะ ใหญ่มากพอสมควรเลยค่ะ สวยด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองใส่ให้ชมกันค่ะยังไงกันบ้างคะใส่ออกมาสวยถูกใจไหม2ค่ะลายเบนซ์สำหรับลาย 10 บาทนะคะ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นลายที่สามารถใส่สวมหัวได้ค่ะ เดี๋ยวลองใส่เส้นนี้ให้ชมนะคะ ลองชมกันใกล้ๆดู แบบที่ 3 ค่ะสำหรับลายนี้เรียกลายทาโร่ค่ะ ลายนี้นะคะจะเป็นข้อกลมๆทับลายสวยๆค่ะ ใส่ให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ใส่ออกมาแล้วสวยงามประมาณนี้เลยนะคะ เท่มาก แบบที่ 4 ค่ะ ลายแปดเสาขั้นปล้องค่ะ ลายสวยจิกเงางามๆเลยค่ะ ลายมีความใหญ่เท่านิ้วก้อยเลยนะคะ แล้วก็ตัดลายสวยมากค่ะ มีความยาว 2 ขนาดค่ะ 23 นิ้วและ 25 นิ้วค่ะ เดี๋ยวโอลองใส่ให้ผู้ชมได้ชมกันค่ะ นี่ค่ะ ใส่ออกมาค่ะ สวยงามดูใหญ่ดูป๋ามากเลยนะคะ แบบที่ 5 ค่ะ แบบนี้นะคะจะเป็นลายที่เราเรียกว่าลายแผ่เบนซ์ค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะหน้าค่อนข้างกว้างค่ะ จะเหมือนเอาลายเบนซ์2เส้นมาประกบคู่กันค่ะ มีความยาว 24 และ 25 นะคะ แน่นอนค่ะเรามาลองใส่ให้ชมกันเลยค่ะ นี่เลยค่ะ ใส่ออกมานะคะ เห็นความสวยงามของสร้อยไหมคะ ดูใหญ่ดูสวยมากค่ะ แบบที่ 6 ค่ะสำหรับเส้นนี้เราเรียกว่าลายเบนซ์กลมค่ะ ลายนี้นะคะจะค่อนข้างมีความใหญ่มากๆ พอสมควรเลยค่ะ แล้วก็ลองสวมใส่ให้ผู้ชมได้ชมกันนะคะ ลายนี้เหมาะสำหรับมีไว้ใส่ออกงานได้เลยค่ะ แบบที่ 7 ค่ะ งานหัวมังกรสายลายเบนซ์ค่ะ สายสวยๆแบบนี้นะคะ แล้วก็หัวมังกรเส้นนี้ค่อนข้างยาวค่ะ สวมให้ดูแบบสบายๆเลยนะคะ ใส่ออกมาระดับความยาวเห็นไหมคะ ค่อนข้างยาวเลยค่ะ แบบที่ 8 ค่ะ ลายแปดเสาหัวมังกรค่ะสำหรับลายนี้นะคะ สวยมากๆเลย เดี๋ยวเราลองเทียบกับนิ้วก้อยให้ชมค่ะว่าใหญ่แค่ไหน สวยแบบนี้ต้องลองใส่ให้ท่านผู้ชมชมกันแล้วใช่ไหมคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ใส่ออกมาสวยถูกใจกันบ้างหรือเปล่า เส้นใหญ่เส้นงามเลยนะคะ ออกนะคะ ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆค่ะ